สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผมช่องรถไถมือสองศรีสะเกษลานพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมมื้อนี้มานำเสนอนะครับผมยันม่าร์ สามสิบเก้าแรงนะครับผมก่อนเข้าคลิปก็เช่นเดิมนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามให้นำในเด้อครับอ่ะมาเบิ่งคันนี้นะครับเอามาจัดโปรคือเก่านะครับพี่น้องยันม่าร์ขนาด สามสิบเก้า แรงม้านะครับผม คันนี้จดทะเบียนปี ห้าแปดนะครับผมปีห้าแปด สภาพ พร้อมใช้นะครับในราคาเบาๆ พร้อมใช้ สี มีเก็บสีก็จะเป็นบางโคนนะครับผมมีเก็บสีเฉพาะบางโคนนะครับ ส่วนอื่นก็คือสีสันเดิม เครื่องเกียร์ดีรับประกันเครื่องยนต์นะครับพอดีเอาไปดันดินเอาไปปรับที่ที่จะลาด คอนกรีตมืออื่นฟังนี่นะครับผม ครับใส่งานอยู่ประมาณสองชั่วโมงนี่แหละครับผม แต่ว่าบ่ได้ถ่ายนะครับผมพอดี บ่มีคนถือกล่องนะครับ สภาพพร้อมใส่ โฟร์วิวใส่งานปกตินะครับยางหน้านี่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางหลังนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผม ครับ เหล็กไม้เพิ่นบ่ขึ้นเด้อครับพี่น้องก็เลยเปลี่ยนเลื่อนไม้ใหม่ ระบบหางเหิงปกตินะครับผม พี ที โอ ใช้งานได้ปกติครับผานหลังนี่เป็นผาน หก ซี เอ็ม ที นะครับเอามาจัดโปรคือเก่านะครับพี่น้องครับ จัดโปรคือเก่า ครับเดี๋ยวผมรีวิวให้เบิ่งนะครับผมทดสอบการทำงานให้เบิ่งครับ ไฟติดหมดนะครับผมสภาพกับพร้อมใช้พร้อมสอยนะครับผมสภาพกับพร้อมใช้พร้อมสอยนะครับ อ่าในราคาจัดโปรนะครับผม สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จัดส่งฟรี หนึ่งพัน กิโลนะครับผมจัดส่งฟรี หนึ่งพัน กิโลสนใจกับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม นะครับผม ศูนย์ เก้า อ่า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม มาบ่ฮอดจอดบ่ถึงโทรมาครับผมประมาณนี้ครับผมคำแล้วกะขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆเด้อครับยิงอ่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองใส่บ่ขาดมือจากใจพีซีแท็กเตอร์ครับผมโทษหลายๆมาคำสวัสดีครับ